คู่รักชาวญี่ปุ่นเที่ยวไทยครั้งแรกติดใจจนต้องย้ายไปอยู่ถาวร นัดจังและทัดจังค่ะเจ้าของช่องทัดจังแอนนัดจังนะคะ คู่รักชาวญี่ปุ่นค่ะ เขาก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเขาก็ได้เดินทางไปยังวัดโพค่ะ ซึ่งเขาก็แปลกใจมากๆเลยค่ะ ว่าทำไมราคารถตุ๊กๆในประเทศไทยเนี่ยถึงคิดราคาเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น พอถึงวัดโพแล้วค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ พอเดินเข้าไปชมในตัววัดค่ะ เขาก็ต้องตกตะลึงเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าศิลปะภายในวัดเนี่ยสวยงามมาก และเมื่อเขาทั้งสองคนนะคะ เดินต่อไปอีกไม่กี่ก้าวค่ะ ก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเจอพระนอนองค์ใหญ่อยู่ภายในวัดเลยนะคะ เขาทั้งสองคนค่ะก็เลยคุยกันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมพระเนี่ยถึงองค์ใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก หลังจากเที่ยววัดโพในครั้งนี้ค่ะนัดจังและทัดจังนะคะ ก็เริ่มติดใจในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าอยากจะเดินทางไปเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยเลย เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่กี่เดือนค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยก็เดินทางกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคราวนี้ค่ะเขาได้เดินทางไปยังสวนผลไม้ค่ะทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับผลไม้ไทยหลายชนิดมากๆเลยนะคะ แต่ผลไม้นะคะที่ทำให้เขาแปลกใจมากๆเลยก็คือเจ้าสละค่ะ เพราะว่ามันมีหนามค่ะ แล้วเขาก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะกินได้ พอเขาได้ริมรสชาติของมันเข้าไปค่ะ ก็ถึงกับร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากค่ะ มีรสชาติที่หวานกว่าสับปะรดซะอีก เขาทั้งสองคนชอบมากๆเลยนะคะ ถึงกับเดินไปหาพี่คนสวนเลยค่ะ ให้สอนวิธีแกะลูกสละเนี่ยไม่ให้เจ็บมือด้วย จากนั้นนะคะ เขาทั้งสองก็เดินไปกินไปอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าอยากให้เพื่อนของเขาเนี่ยได้มากินผลไม้สดๆเหมือนกับเขาที่กินอยู่ตอนนั้น ต่อมาเขาทั้งสองนะคะ ก็ได้มาเจอกับเจ้าทุเรียนค่ะ ซึ่งเขาก็แปลกใจอีกนะคะ ว่าทำไมทุเรียนของเมืองไทยเนี่ยถึงไม่มีกลิ่นเลย โดยปกติแล้วนะคะ ทุเรียนเนี่ยจะมีกลิ่นแรงมากค่ะ เขาก็ตั้งใจดมอย่างจริงๆจังๆนะคะ จนทนไม่ไหวค่ะ จึงได้ทำการพิสูจน์โดยการกินมันเข้าไป ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆที่จะกินมันนะคะ แต่พอเขาได้กินมันเข้าไปแล้วค่ะ เขาก็กินมันไปจนหมดเลยค่ะ หลังจากที่เขากินเข้าไปค่ะ ก็พูดกันว่าทุเรียนพันธุ์นี้เนี่ยหวานน้อยนะคะ ต่างจากที่เขาเคยกินค่ะ ซึ่งทุเรียนที่เขาเคยกินเนี่ยก็คือมีกลิ่นแรงแล้วก็เหม็นมากๆนะคะ แต่ทุเรียนพันธุ์นี้ค่ะ ทั้งกรอบเม็ดน้อยแล้วก็กินง่ายมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาทั้งสองเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่ไทยเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากๆแล้วก็ติดใจประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเขาทั้งคู่ค่ะก็ใช้เงินเก็บที่หยอดกระปุกนะคะมาเป็นทุนในการอยู่ประเทศไทย นัดจังค่ะก็ได้เปิดบริษัทรับจัดงานแต่งในไทยนะคะ ส่วนทัดจังค่ะก็ plan เอาไว้นะคะ ว่าจะเปิดหมู่บ้านทุเรียนขึ้นมาพร้อมกับร้านกาแฟค่ะแล้วก็อยากจะเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ใหญ่ๆเอาไว้ด้วย ซึ่งเขาทั้งสองนะคะ ก็อยากจะทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงมากๆ และเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะนัดจังและทัดจังนะคะ ก็ได้พาเพื่อนชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรก เพื่อนชาวญี่ปุ่นคนนั้นนะคะ ตกใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นห้องพักในโรงแรมเนี่ยกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีวิวที่สวยงาม แล้วก็ยังตื่นเต้นกับเจ้าอ่างจากุชี่ค่ะ ที่สามารถนอนแช่น้ำนะคะ แล้วก็ชมวิวภายนอกได้ หลังจากนั้นค่ะนัดจังและทัดจังนะคะ ก็ได้พาเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเขาเนี่ยไปเที่ยวที่ตลาดจตุจักรค่ะ แล้วก็ไปซื้อมังคุดนะคะ เมื่อเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเขาได้ชิมมังคุดนะคะ ก็ถึงขั้นกับตะโกนออกมาเลยค่ะว่าอร่อยมาก มันมีความสมดุลระหว่างความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานที่ลงตัว มากๆค่ะ แต่ก็มีแอบบ่นบ้างนะคะว่าอากาศร้อนไปหน่อย แต่ก็ยังดีที่มีของอร่อยให้กิน พอเขาเดินตลาดกันเสร็จแล้วค่ะทั้งคู่นะคะ ก็พาเพื่อนชาวญี่ปุ่นเขาเนี่ยไปชิมอาหารไทยเป็นครั้งแรกค่ะ อย่างเช่นเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นเอยแกงเขียวหวานเอยค่ะ เมื่อเพื่อนชาวญี่ปุ่นเขาลองกินเข้าไปแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นชมเลยค่ะว่าข้าวไทยเนี่ยอร่อยมากๆ และเมนูที่เขาชอบกินมากๆเลยก็คือแกงเขียวหวานค่ะ เขาก็ได้ตักใบโหระพาขึ้นมาค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเป็นใบกระเพรานะคะ เมื่อเขาลองกินเข้าไปแล้วค่ะ ก็รู้สึกขมนิดๆนะคะ แต่ก็ยังชอบค่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่นที่หอมมากๆ แล้วเพื่อนชาวญี่ปุ่นยังพูดอีกว่า ฉันคิดว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องชอบอาหารไทยมากๆแน่นอน เมื่อกินข้าวเสร็จค่ะ เขาก็ได้เข้าห้องพักนะคะ แล้วก็ไปชมวิวกรุงเทพในยามค่ำคืน แล้วก็ยังพูดขอบคุณนะจังและทัดจังด้วยนะคะ ว่าฉันขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาประเทศไทยค่ะ ก่อนกลับค่ะ เขาก็ยังได้ซื้อกางเกงลายช้างนะคะ ใส่กลับญี่ปุ่นด้วย นี่คือเรื่องราวดีๆค่ะ ของคู่รักที่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ชื่นชอบประเทศไทยมากๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนัดจังและทัดจังค่ะ ก็สามารถไปติดตามเขาได้เลย เล่าทุกเรื่องต่อเนื่องเข้าใจง่าย กดหัวใจ กดติดตามขอบคุณค่ะ